สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับจริยธรรมในสังคม แล้วก็รวมถึงจริยธรรมของสื่อกันนะคะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากนักศึกษาจากนิสิตที่นี่กันนะคะ ว่าเขาคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับจริยธรรมณปัจจุบันนี้ของสังคมหรือของสื่อมวลชนของเรานั่นเองค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
นะครับ
พี่คิดว่าในปัจจุบันเนี้ยค่ะ คนเราเนี่ยมีจริยธรรมมากแค่ไหน
พี่ว่ามีน้อยค่ะในช่วงนี้มีน้อยมากๆเลยเพราะไม่มีการแบบไต่ตองอะไรในสื่อโซเชียลแล้วก็แบบ พิมพ์อะไรแบบไม่ได้คิดอะไรเลยแบบ
อืม
คนในสมัยนี้นะครับสำหรับพี่นะพี่มองว่าคนเราอ่ะในสมัยนี้จะมองเรื่องเห็นเรื่องผิดเป็นเรื่องถูกแล้วก็เห็นเรื่องถูกเป็นเรื่องผิด
อืม ค่ะ ก็แล้วพี่ๆมีอะไรอยากจะฝากบอกคนในสังคมตอนนี้ไหมคะ
เริ่มจากพี่ก่อนเนาะพี่ก็อยากจะฝากว่าอยากให้พิจารณา ดูข่าวสารให้ดีๆแล้วก็ทำตัวเป็นกลางเข้าไว้เราอ่ะอย่าไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสพสื่ออย่างถูกต้องอันไหนคือข่าวจริงอันไหนคือข่าวเท็จนั่นแหละค่ะสิ่งที่อยากจะฝากถึง
ค่ะพี่
ก็ของพี่ก็ไม่มีอะไรมากพี่ก็อยากให้เราแบบว่าเวลาเราเสพสื่ออะไรก็ใช้วิจารณญาณของเราเองในการพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปแค่นี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
น้องๆเคยเจอ คนที่เขาละเลยจริยธรรมไหมคะ หมายถึงว่าที่เขาทำพฤติกรรมไม่ดีกับเรา แล้วเราจัดการยังไง
มึงก่อนเลยเพื่อน
อย่างของผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ใครก็ไม่รู้ ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ วันนั้นเป็นวันที่ร้อนครับ แล้วเพื่อนก็โทรมาหาว่ามีพัดลมให้ยืมไหม ผมก็บอกว่ามีทำไม ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังใช้อยู่ แต่เพื่อนก็อยากที่จะยืม แล้วก็สัญญาว่าจะให้ตังค์เป็นค่าชดเชย
แล้วเขาให้ไหม
ไม่ได้ให้ครับ
แล้วเราทำไง
ก็ช่างมันครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เราจัดการความรู้สึกตัวเองเนาะ โอเคแล้วน้องน้องดอนบ้างดีกว่า
ก็มีพี่อยู่คนหนึ่งครับเขาเป็นพี่ที่อยู่ในกลุ่มๆกันเองเนี่ยนะครับแต่เขาบางทีเขาชอบมีปัญหาเรื่องเงินเนี้ยครับเขาก็ชอบมาลำบากเราแล้วมันมีช่วงหนึ่งเขาดีขึ้นแล้วแต่เขาไปติดหญิงเสียงานเสียการแล้วก็มาลำบากเงินพวกผมอีก
ซึ่งเราก็ให้ยืม
ก็ บางทีมันสถานการณ์บังคับแบบไปกินข้าวอย่างเงี้ยอยู่ๆบอกออกให้หน่อยดิ แบบ
อ๋อ คือมันเป็นไฟจำเป็นเนาะไฟบังคับ
ใช่
แล้วเราทำยังไง เราบอกเขาไหม
เออก็บอกครับแต่เขาไม่มีตังค์ให้ก็ปล่อยไป
พี่คิดว่าในปัจจุบันเนี่ยสื่อของไทยนะคะมีจรรยาบรรณมากน้อยแค่ไหน
สำหรับพี่พี่มองเป็นบางคนนะบางคนเขาอาจจะ นำเสนอข่าวที่ถูกนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นกลางเขาอาจจะติดกระแสมากจนเกินไปนำเสนอออกไปบางทีมันอาจจะ
อืม
กระทบบางคนได้
ในฐานะคนเสพสื่อเนี่ยพี่คาดหวังอะไร บ้างคะ
ความคาดหวังในการเสพสื่อของพี่นะ ก็ข้อมูลต้องครบถ้วน แม่นยำ เข้าใจง่ายกระชับแต่หลักๆคือข้อมูลต้องถูกต้องแล้วครบถ้วน
อืม เราเนี่ยจะช่วยสังคมแล้วก็สื่อของเราเนี่ยให้มีจริยธรรมมากขึ้นยังไง
ข่าวช่วงนี้อะค่ะ เช่นแบบไทยกำลังรบกับเขมรนะคะ
อืม
ก็มีคนแบบอาจจะมีความคิดเห็นต่างกัน มีความอคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเม้นไปพิมพ์ภาษาที่มันไม่ค่อยสุภาพต่อทางสื่อ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนแบบเม้นได้ค่ะ แสดงความคิดเห็นได้ มีสิทธิเป็นของตัวเอง แต่อยากให้ใช้อยู่ในกรอบ ใช้ภาษาที่เหมาะสมค่ะ ในการเม้นหรือว่าคอมเมนต์อะไรบนสื่อ
อืมแล้วน้องล่ะคะ
สำหรับผมนะครับก็คือ ผมจะการช่วยคนไร้บ้านครับที่อยู่แบบที่สาธารณะครับที่แบบไม่มีใครช่วยเหลือหรือว่าตามหาอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นกระบอกเสียงให้กับ
อืม
คนพวกนั้นครับแล้วก็ติดต่อประสานงานกับฝ่ายที่เขาต้องการ
อืม ก็นี่นะคะเป็นความคิดเห็นจากน้องๆนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ